สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวิศิลป์ ทองฤทธิ์ครับ ประธานวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอนุรักษ์พันธุกรรมพืชประจำถิ่นพริกไทยพันธุ์ปะเหลียนครับ หลังจากที่ผมได้ early มาจากราชการนะครับ ก็มาทำการเกษตรนะครับทำในเรื่องของเกษตรผสมผสานเกษตรพอเพียงหลาย ๆ อย่างนะครับทำไปก็ล้มลุกคลุกคลานไปนะครับ แต่บังเอิญว่าได้ปลูกพริกไทยไว้นะครับ ได้ปลูกพริกไทยไว้ข้างบ้าน10 ครั้งเพื่อไว้สำหรับกินในครัวเรือน และก็แบ่งปันเพื่อนบ้านนะครับ หลังจากนั้นมาก็เห็นว่าพริกไทยเนี่ยมันเป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกง่ายนะครับ แล้วก็ผลผลิตดี นะครับ แล้ว ผลผลิตที่เราเก็บมานั้น เราจะขายเมื่อไหร่ก็ได้ เราสามารถแปรรูปเป็น ของ แห้ง ของอะไรก็ได้นะครับ หลายอย่างทำได้หลายอย่างทีนี้ก็ได้ขยายพื้นที่ปลูกนะครับ จาก 10 เป็น 20 20 80 80 เป็น 100 100 เป็น 200 200 เป็น 400 ได้มารวมตัวกันนะครับ รวมตัวกันเป็น กลุ่มอนุรักษ์พันธุกรรมพืชประจำถิ่นวงเล็บว่าพริกไทยพันธุ์ปะเหลียนนะครับ ซึ่งขณะนี้ ในกลุ่มสมาชิกของเรานะครับ ก็มีทั้งหมด 31 รายนะครับ ก็มีพื้นที่ปลูกพริกไทยตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 15 ไร่นะครับ ผลผลิตแต่ละปีนี้ก็ออกมา ไม่น้อยกว่า 3 ตัน แต่การทำพริกไทยพันธุ์ปะเหลียนจริงๆนั้นมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าทำแบบ อาศัยธรรมชาติเป็นหลักนะครับ เราพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ คือเราใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับ แล้วก็ สารขับไล่ ศัตรูพืช อย่างเช่นพวกสะเดาพวก ตะไคร้หอมอะไรพวกนี้นะครับสะระนงสะระเนนะครับ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ มีประโยชน์ กับเรานะครับ เป็นยาเป็นสมุนไพรไปด้วย แล้วก็กำจัดศัตรูพืชไปด้วยนะครับ ในเรื่องของการปลูกพริกไทยนะครับ เราก็อาศัยหลักธรรมชาตินะครับ คือพริกไทยเขามีสโลแกนอยู่ว่าชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ พริกไทยในน้ำท่วมขังคืนเดียวก็ตายครับ ทีนี้วิธีการแก้ปัญหาในการปลูกพริกไทยนะครับ เราจะต้องปลูกไว้บนดินนะครับ เราจะไม่ขุดหลุมสำหรับของผมเนี่ยไม่มีการขุดหลุมเลยนะครับ ปลูกพริกไทยเรามีค้างพริกไทยแล้วก็เอาต้นพันธุ์ไปวางแล้วก็ดินกลบนะครับดินที่ผสมกับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเรียบร้อยแล้ว สังเกตว่าที่โคนต้นของเรานะครับโคนต้นพริกไทยของเราเนี่ยจะสูงกว่าพื้นดินเดิมอย่างน้อยๆ30 เซนติเมตรนะครับ คือเป็นการสะเด็ดน้ำเมื่อฝนตกหนักมีน้ำไหลผ่านมาเยอะๆนะครับว่าน้ำจะไม่ท่วมโคนพริกไทยของเรานะครับ ก็พริกไทยก็จะไม่ตายรากก็จะไม่เน่า แต่ถ้าปลูกในพื้นที่เฉยๆพื้นราบนะครับ เมื่อฝนตกหนักน้ำขังที่โคนนะครับ คืนเดียวพริกไทยตายนะครับพริกไทยนะครับมีคุณสมบัติพิเศษอยู่อย่าง คือพริกไทยนี้ไม่ชอบดินกรดนะครับ ถ้าเป็นกรด เนี่ยเขาจะตายเลยถ้า ค่าของดินต่ำกว่า 5.5 พริกไทยจะไม่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์เนี่ย มันจะทำให้ดินเป็นกรดนะครับพอเป็นกรดก็ปี2ปีพริกไทยก็ตายหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักโดยเฉพาะผมเลี้ยงวัวเองนะครับแล้วก็ทำปุ๋ยหมักเองนะครับใช้ปุ๋ยสูตรของตัวเองนะครับ เราใส่บ่อยๆใส่ประจำไม่ได้ใส่มากนะครับใส่ต้นหนึ่งปุ้งกีหนึ่ง3 เดือน4 เดือนใส่สักครั้งหนึ่งนะครับ ดินที่โคนพริกไทยจะร่วนซุยนะครับแล้วก็ไม่เป็นกรดพอไม่เป็นกรดพริกไทยก็ไม่ตายนะครับ พริกไทยจากวันที่ปลูกจนถึงวันเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ <coughs> ใช้เวลา 18 เดือนนะครับ 18 เดือน พอ 12 เดือนนี้พริกไทยจะออกดอกแล้วนะครับเริ่มออกดอก แล้วก็หลังจากนั้นไปอีก180 วันนะครับ180 วันพริกไทยก็จะมาอยู่ลักษณะนี้ครับคือเป็นผลสุกนะครับมีผลสุก เนี่ยขณะนี้เราก็เก็บผลผลิตขนาดนี้นะครับคือ1ช่อจะมีผลสุกคือ 3-5 เม็ดขึ้นไปนะครับเราเก็บ เมื่อเก็บ ไปแล้วเราก็ทำการบ่ม2 คืนแล้วก็ไปตากแดดนะครับตากแดดแล้วก็เมื่อ สลัดเม็ดออกแล้วก็ไป ตากจนแห้งนะครับเราไปล้างน้ำทำความสะอาด จนว่า เราเห็นว่าสะอาดดีแล้วนะครับก็ทีนี้เอาไปทำการเป่าลมร้อนจนว่าพริกไทยนี้แห้งสนิทแล้วก็เก็บนะครับสามารถที่จะส่งจำหน่ายได้ครับ ผลิตภัณฑ์ของไร่พริกไทยพันเหรียญนะครับก็มี พริกไทยดำนะครับ พริกไทยขาว และก็พริกไทยบดผงนะครับ พริกไทยบดผงมี2ขนาดด้วยกันนะครับแล้วก็นี่เป็นชาพริกไทยนะครับ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มอนุรักษ์พันธุกรรมพืชประจำถิ่นพริกไทยพันเหรียญนะครับก็มี Facebook อยู่ชื่อ พริกไทยพันเหรียญบายวิศิลป์ทองฤทธิ์นะครับซึ่ง เราจะจัดส่งทั่วประเทศนะครับ สำหรับเบอร์ติดต่อนะครับ 0848473132 นะครับ
ผ่านห่วงเวลาปลันตากลายเป็นปะเหลียน มีหลักฐานชื่อเมืองว่าเพียนมาจากปาเลียนภาษามาลาอยู่ ทิวเขาบรรทัด ยังมีสาไกอาศัยอยู่ มันนิ่งยังมีให้ดู ได้เรียนรู้กลุ่มชาติพันธุ์